ำแหน่ง Sales Master คือสมาชิกที่อยู่ในระดับ Special Agent ที่มี PV กลุ่มสะสม 2,500,000 PV ขึ้นไป โดยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โดยรายได้เฉลี่ยต่อเดือนของตำแหน่ง Sales Master อยู่ที่ 64,000 บาท ถึง 120,000 บาท ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Sales Master จะได้รับ Atomy Hemohim 1 ชุด Atomy Skincare System The Flame 1 ชุด และ Atomy Evening Care 4 Set 1 ชุด
สำหรับผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Sales Master ในเดือนมีนาคม 2564 นะครับ รวมทั้งสิ้น 2,185 ท่านทั่วโลก ซึ่งจำแนกได้เป็น Global Atomy 2,140 ท่าน และประเทศไทย 45 ท่านด้วยกันครับ
ขอแสดงความยินดีกับ New Sales Master ทุกท่านด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ New Sales Master กันติมามุลาชีวะนะคะ ชื่อเล่นว่าไอซ์ค่ะ จากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอเท้าความนิดนึงนะคะว่าไอซ์รู้จักกับอะโทมี่ได้อย่างไรนะคะ ไอซ์รู้จักกับอะโทมี่นะคะ ได้ตั้งแต่สมัยตอนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 4 แล้วค่ะ ช่วงเวลานั้นนะคะ ก็ใกล้ที่จะเรียนจบแล้วใช่ไหมคะ ไอซ์ก็เลยกำลังมองหางานที่จะทำอยู่ แล้วบังเอิญนะคะ มีพี่คนนึงค่ะ เขามาแนะนำอะโทมี่ให้ไอซ์รู้จักค่ะ ไอซ์ก็เลยได้ลองใช้สินค้าดูเป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ผลปรากฏว่าหน้าเปลี่ยนค่ะนะคะ หลายๆคนก็ทักนะคะว่าเออไปทำอะไรมาทำไมหน้าดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ หน้าดูขาวใสฉ่ำวาวขึ้นนะคะ ใช้ครีมตัวไหนแนะนำหน่อยสิอยากจะใช้ด้วยนะคะ นั่นก็เลยทำให้ไอรู้สึกว่าไอชอบสินค้าของอะโทมี่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ทดลองใช้สินค้าไปจนหมดทั้งเว็บไซต์เลยนะคะ ก็ปรากฏว่าสินค้าดีในทุกๆตัว แล้วก็หลงรักในตัวสินค้าอะโทมี่มากค่ะ นะคะ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ไอนะคะ ตัดสินใจนะคะที่จะลองเข้าไปศึกษาในอะโทมี่ดู ผลปรากฏว่าบริษัทดี สินค้าดี แผนรายได้ก็ดี ดีไปหมดทุกอย่างนะคะ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ที่จะทำอะโทมี่พอไอนะคะรับปริญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะทำอะโทมี่แบบ full time นะคะทำมาเรื่อยๆตลอด 3 ปีนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ไอนะคะก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์มากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ไอได้รู้จักกับธุรกิจดีๆ อย่างอะโทมี่แบบนี้ แล้วก็ขอบคุณที่คอย support ช่วยเหลือคอยชี้แนะมาโดยตลอดนะคะตลอด 3 ปีที่ผ่านมานะคะ ที่ไอได้ทำอะโทมี่มานะคะ รู้สึกสนุกมากค่ะนะคะ ได้รู้จักผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งอะโทมี่เป็นงานที่อิสระมาก ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถทำอะโทมี่ได้ บางทีเราไปออกพื้นที่เราก็สามารถทำงานด้วยเที่ยวด้วยได้นะคะ ซึ่งการทำอะโทมี่เป็นการทำแบบมีความสุขค่ะ ไม่ซีเรียส เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย หลาย ๆ คนทำนะคะ ก็ไม่ต้องลงทุนนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวเจ๊งใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยทำแล้วมีความสุขมากๆ ยิ่งเวลาที่ไอทำอะโทมี่นะคะ จะมีความสุขทุกครั้งค่ะ ที่ได้ออกไปแบ่งปันบอกเล่าสินค้าที่ดีแต่ราคาไม่แพงให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ ได้ช่วยให้เขานะคะ มีผิวหน้าที่สวย มีผิวหน้าที่หล่อ แล้วก็ทำให้เขาประหยัดเงินในกระเป๋าไปอีกด้วยนะคะ และมีความสุขทุกครั้งค่ะ ที่ได้ไปบอกเล่าถึงธุรกิจอะโทมี่ว่าเป็นธุรกิจที่เป็นโอกาสนะคะ ที่เป็น global business ให้เขาเกิดรายได้เกิดขึ้นมาค่ะ นะคะ ก็พอไอซ์ทำอะโทมี่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงระยะเวลาหนึ่งก็มี partner เกิดขึ้นมาค่ะ แล้วมันยิ่งทำให้การทำงานนั้นสนุกขึ้นไปใหญ่เพราะว่าเราต้องทำงานเป็นทีมนะคะเราไม่ต้องเดินคนเดียวโดดเดี่ยวอีกต่อไปค่ะการที่เราได้ทำงานเป็นทีมนะคะเราก็จะได้ช่วยเหลือนะคะเกื้อหนุนกันนะคะคอย support ซึ่งกันและกันตลอดมาก็ขอบคุณ partner มากเลยนะคะที่ตัดสินใจเดินตามไอซ์มานะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดมาและก็จับมือกันแน่นนะคะตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันมันทำให้ไอซ์นะคะได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าการที่เรามี partner เกิดขึ้นนะคะนั่นหมายความว่าเรานะคะจะต้องโตเป็นผู้ใหญ่และเป็นผู้นำนำพา partner ของเราให้ประสบความสำเร็จไปกับเรานั่นเองค่ะและที่สำคัญก็ขอบคุณครอบครัวนะคะที่ เข้าใจไอนะคะถึงแม้ว่ากลับดึกบ้างนะคะบ่นอยู่แต่ก็ยังเข้าใจอยู่นะคะแล้วก็คอยให้กำลังใจไอนะคะว่าให้ไอสู้ๆในการทำอะโทมี่และที่สำคัญก็คือขอบคุณตัวเองค่ะที่ตัดสินใจที่จะทำอะโทมี่อย่างขยันมุ่งมั่นอดทนนะคะจนวันหนึ่งนะคะเกิดปรากฏการณ์ค่ะเป็น Sales Master อัตโนมัติภายใน8วันซึ่งเอาจริงๆนะคะตอนแรกไม่รู้เลยนะคะว่าตัวเองเป็น Sales Master แล้วแต่ทางสปอนเซอร์โทรมาบอกไอว่าไอ ลองเช็ค PV ดูนะคะช่วงวันที่1ถึงวันที่8ก็เลยไปเช็คดูนะคะผลปรากฏว่า PV ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะขึ้นฝั่งละ2.5 ล้าน PV นั่นหมายความว่าไอเป็น Sales Master อัตโนมัตินะคะก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองนะคะที่ในที่สุดก็เป็น Sales Master ได้แล้วนะคะก็ นี่แหละค่ะก็ขอบคุณตัวเองที่มุ่งมั่นจนประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะคะมันเป็น ผลลัพธ์นะคะที่จากการที่เราทำอะโทมี่ในทุกๆวันอย่างอดทนนะคะจนทำให้ฐานผู้บริโภคของเราแน่นมากพอนะคะที่จะทำ Sales Master จนได้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในที่นี้นะคะซึ่งเป้าหมายต่อไปนี้ของไอนะคะไอตั้งใจว่าจะทำ Auto Sales Master ให้ได้ภายในปี 65 หรือปีหน้านี้ค่ะแล้วก็จะทำอะโทมี่ต่อไปเรื่อยๆจนไปถึงตำแหน่ง Imperial Master ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมครับเธอก็
สวัสดีค่ะ พี่กุดดี้นะคะชยานิสาคาริยอค่ะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ที่ได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ อย่างอะโตมี่นะคะ ที่แรกที่ได้ยินชื่ออะโตมี่เนี่ยค่ะ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเป็นอะไรนะคะ สปอนเซอร์มาแนะนำให้พี่ทานฮีโมฮิม แล้วก็มาได้ทดลองใช้สินค้าคือ ความสวยความงามก็คือเซต4นะคะเซต4พอพี่ใช้เซต4นะคะ โดยที่เขามาทดลองพี่ใช้ในวันนั้นเลยค่ะพี่เกิดความประทับใจ เพราะหลังจากใช้เซต4และใช้แอมพูนะคะกับ eye cream พอใช้เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าหน้าตาดีขึ้นนะคะเกิดความเปลี่ยนแปลง วันนั้นเลยนะคะพี่ก็ตัดสินใจซื้อสินค้าซื้อผลิตภัณฑ์ในฐานะเป็น consumer นะคะเป็นผู้บริโภค แล้วก็บังเอิญนะคะบังเอิญที่ว่า บังเอิญที่ว่าตอนนี้พี่ได้ทราบข่าวตอนนั้นนะพี่เริ่มเข้ามาตอนเดือนธันวานะคะตอนนั้นอินเดียจะเปิดตัวอินเดียเพิ่งเปิดตัวตอน November คนเริ่มมาคุยกับพี่แล้วเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นทำงานอยู่ที่อินเดียมานานมากมากกว่า10 กว่าปีพี่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาพี่เป็นผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยและก็โรงเรียนอินเตอร์ที่ประเทศอินเดียนะคะ พอตอนนี้ พอเห็นว่าอินเดียกำลังเปิดตัวพี่ก็เลยเห็น opportunity เห็นโอกาสนะคะ เห็นโอกาสที่ว่าจะมาทำเป็นธุรกิจเห็นโอกาสที่จะมาทำเป็นธุรกิจพี่ก็เลยมาศึกษาตามแผนงานนะคะ คือของอะโตมี่เนี่ยจริงๆแล้วสินค้ามันโตสินค้ามันดีอยู่แล้วใช้ดีก็บอกต่อพี่ก็เริ่มคุยกับเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงก็ถามอยู่ยังไงยังไงพี่ก็อธิบายเรื่องตัวสินค้า พออินเดียเปิดตัว พี่ก็เริ่ม recruit เนาะว่าบอกต่อเพื่อนเพื่อนฝูงพี่ตอนนี้คนอินเดียเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยเริ่มใช้ละแล้วพี่ก็เริ่มมีทีมงานเยอะแยะเลยพี่ก็มีพอดีสปอนเซอร์พี่มาคุยเรื่องแผนงานให้ฟังว่าพี่กูดี้น่าจะขึ้น SM เนาะ น่าจะ SM พี่ก็ตั้งเป้าหมายที่ SM แต่การที่พี่ใช้สินค้าใช้ดีแล้วบอกต่อและทีมงานพี่ก็ใช้ดีแล้วบอกต่อเพราะว่าตัวอะโตมี่เนี่ยตัวผลิตภัณฑ์มันเป็นตัวที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะคะจากการที่ว่าพี่จะขึ้น SM กลายเป็นว่าพี่ได้ DM พี่ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อะโตมี่นะคะที่ให้พี่ก้าวมาถึงตรงนี้และทำให้ ลูกทีมพี่เพื่อนๆร่วมงานที่มาทำงานกับพี่เนี่ยรู้สึกว่า มันเป็นการง่ายมากนะคะที่จะรับตำแหน่งที่จะขึ้นตำแหน่งและสินค้าไม่ได้แพงค่ะมันเป็น affordable นะคะมัน reasonable มากเพราะสินค้าเรามีทุกอย่าง มีทุกอย่างนะคะแล้วก็มันราคาที่บอกว่า เทียบเท่ากับ ไม่อยากเอ่ยชื่อเนาะเพราะว่ามันก็หลายๆแบรนด์แต่ของเราถูกกว่าและก็ดีกว่านะคะพี่ทุกวันนี้นะคะพี่กูดี้เป็นแฟนอะโตมี่ตัวจริงนะคะตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงเข้านอนอะโตมี่ทั้งหมดนะคะ Stay Young and Beauty นะคะที่อะโตมี่ไทยแลนด์แล้วก็พี่ก็มองนะพี่ก็มองว่ามันเป็น passive income นะคะมันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นพี่ตอนนี้ก็60กว่าแล้วเนาะพี่ก็มองว่าเอ๊ะถ้าพี่จะ ต้องเดินทางต่างประเทศตลอดเหมือนเมื่อก่อนที่เคยทำจะทำได้แค่ไหนตอนนี้พี่เลยมา plan กับสปอนเซอร์ของพี่ว่าพี่จะทำ passive income น่ะถ้าสมมติเดือนละแสนจะต้องทำยังไงพี่ก็มองว่าอีกน่าจะเดือน2เดือนพี่ก็น่าจะขึ้น Sharon Rose ได้นะคะเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ